มีคนป่วยเข้ามาในโรงพยาบาลนะครับ โอ้พบแพทย์เลยครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับ สี่สิบองศาครับ
สามสิบหกจุดสาม
สามหกจุดสี่
สามสิบหกจุดสี่ สามสิบหกจุดสาม สามสิบหกจุดสาม
สามหกจุดสามแน่นมาก
สามสิบหกจุดสี่
อุณหภูมิผิดปกตินะครับไปหาหมอด้วยครับ สามสิบเก้าครับ